สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองวันแรกนะครับก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับวันแรกนะอ่ารอบเช้ารอบบ่ายนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกๆคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาชมกันเลยดีกว่าเนาะทำไปเรื่อยๆนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเน้นที่เก้ากับศูนย์นะครับเรามาจับคู่กันดูนะครับชอบขึ้นไหนก็เอาไปใช้นะครับ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้าสองศูนย์สอง เก้าสาม ศูนย์สามเก้าสี่ ศูนย์สี่ เก้าห้า ศูนย์ห้าครับ สี่ตัว เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าครับ เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเป็นตัวนั้นนะครับ เรามาเน้นที่ สามสี่ห้าแล้วกันนะครับสามสามสี่ห้านะ ส่วนเก้าหนึ่งเนี่ย เก้าศูนย์กันไว้นะครับอันนี้นะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าแล้วก็ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วอะไรอีกจับคู่กันแล้ว เก้าหนึ่งก็มีแล้ว เก้าศูนย์ก็มีแล้วศูนย์หนึ่งก็มีแล้วมีอะไรที่ยังไม่มี อ่าครับตามนี้นะครับตามนี้นะ โอเคนะครับเน้นที่เก้านะ เนี่ยจับคู่กันไป ฟันธงที่เก้านะครับเก้าเก้าแล้วก็แถบนั่นเองนะ ครับเกิดเด็กก็อยู่ตรงนี้แหละ ครับ ครับชุดวิ่งนะครับเก้านะ ชุดวินนะครับอย่าลืมนะชุดวินนะชุดวินก็จำภาพ แต่ถ้าจะเอาทั้งหมดนี่ก็ ไม่ไหวนะให้เลือกเอานะครับวันนี้เน้นที่เก้านะครับ โอเคครับตามนี้เลยนะครับ เก็บเอาครับเก็บ ครับเก็บเราจะไว้ก่อน อ่ะเก็บเอาครับเรียบร้อยแล้วนี่สี่บาท โอเคครับตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งขอมั่งมีครับครับ